คุณตำรวจเจอเจ๊คนนี้ต้องสงสัยว่าเป็นต่างด้าวก็สอบสวนกันละครับ
เป็นคนไทยวะเนี่ย
ใช่
มีบัตรไหม
ใช่
เอาบัตรมาดูหน่อยสิ
ใช่
เอาเฮ้ยใช่ใช่ใช่อยู่นั่นแหละมันต่างด้าวแล้วมันพูดคำอื่นไม่เป็นใครคงสอนมาได้คำว่าใช่มาคำเดียวเนี่ยไม่ใช่คนไทยแล้วเนี่ย
ขอดูบัตรหน่อย
ใช่
เฮ้ยอย่างนี้ไม่เป็นคนไทยแล้วเนี่ย
ใช่
เฮ้ย เมื่อกี้นี่บอกว่าเป็นคนไทยไง
ใช่
ใช่ใช่เงี้ยต่างด้าวแล้วพงกหัวเป็นตุ๊กตาหน้ารถเลยเอาจับจับจับ
เมื่อกี้นี่ไหนบอกให้จับไง
ใช่
เดี๋ยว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 เฮ้ยจะไปไหน
จับจับครับ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว
ส่วนคนเนี้ยเมียพี่ตำรวจเขาครับ
บอกว่าจะมาทำงานตั้งแต่เช้าที่แท้ก็มาบ้าผู้หญิงนี่เองขาวซะด้วยแถมสาวก็ฉันอีกตั้งเยอะไอ้ป้า
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เขาจับต่างด้าวอยู่เจ๊
ไอ้น้องเราเอาอีก
มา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 ทำงานมาทำงาน
แกไปกินกับมันใช่ไหมใช่
เฮ้ย ไม่ใช่อีกไอ้ต่างด้าวนี่ก็ใช่ใช่ใช่ไปเรื่อยเลย
แกได้กับมันมานานแล้วใช่ไหมใช่
ว้ายตาย
จะไปถามมันมันใช่อย่างเดียวอีเนี่ย
แล้วเงินที่หายไปเมื่อวันก่อนน่ะมันเอาไปให้แกใช่ไหมใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้สองแกมีเมียน้อยใช่ไหมใช่
เจ๊ฟังมั่งครับมันใช่ตลอดเลยมันไม่รู้เรื่องครับมันเป็นต่างด้าวไอ้เจ๊เฮ้ยฟังบ้าง เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วเฮ้ยแกหยุดใช่สักทีพี่ตำรวจเขาจะตายเอาจำไว้เลยครับจับต่างด้าวคราวหน้าจับแต่ผู้ชายกับผู้หญิงที่ไม่ใช่มั่งก็ได้